สวัสดีครับผมมาร์ทปีทีนะครับ วันนี้เราจะการขับรถเล่นนะครับ จะไปรับแฟนผมนะครับ ซึ่งระหว่างทางนี้ครับ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโล เราจะไปหาสมาชิกข้างทางนะครับ ว่าเราระหว่างทางนี้เราจะเจอคนขับมาสด้าด้วยกันไหม
Wow.
เดี๋ยวเรามาลองดูครับว่าระหว่างทางเราจะเจอสมาชิกกี่คนสักคันไหมครับ อุ้ยอะไรอยู่ข้างหลังแวบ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 โอ้เหมือนกระสอบอยู่ข้างหลังครับทุกคนโอ้ลืมเอาออก ต้องจอดรถก่อนครับขอไปหน่อยขอไปหน่อยเดี๋ยวต้องจอดรถก่อนนะครับ สักครู่นะครับแป๊บหนึ่งครับผมทุกคน พร้อมแล้วครับทุกคนไปกันเลยขอทางหน่อยครับ ขอทางหน่อย
Okay.
คงจะไม่เจอสักคันนะครับผมว่าอืมนี่นะครับขับรถเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวลองดูระหว่างทางว่าเราจะเจอมาได้กี่คันนะครับนี่ก็ตู้ทึบมิซูนะครับโอ้โหน่าจะอยู่เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนี่ครับน่าจะอยู่หลายครับอยู่นะครับสติกเกอร์เต็มรถเลยเหมือนรถเราเลยเอาละเดี๋ยวเราจะออกตัวนิดนึงนะครับอืมน่าจะไม่มีนะครับทุกคนทำไมมาด้านี่หายากจังครับรถก็ไม่ได้ล้างนะครับดูฝากระโปรงข้างหน้าครับฝุ่นเกาะเต็มอยู่จอดได้สองเดือนจอดสองเดือนก็ไม่ใช่ว่าไม่ขับนะครับมันก็ขับอาทิตย์ละครั้งสองครั้งแต่ว่าไม่ได้ล้างมันสองสามเดือนได้แล้วยังไม่มีเวลาว่างนะครับอืมจะเจอสักคันไหมเนาะน่าจะไม่เจอนะครับทุกคนอะไรข้างหลังข้างหลังเหมือนรถรถตู้ตำรวจเลยครับทุกคนเห็นไหมครับเอ๊ะซุ่มอะไรอยู่หรือเปล่านี่ครับทุกคนเหมือนจ่ากำลังวิ่งจี้ตูดอยู่นะครับ ขับไปเรื่อยๆครับไม่รีบไม่ร้อน ช่วงนี้อากาศหนาวแล้วนะครับอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับแล้วก็โรคโควิดก็เริ่มจะมาอีกแล้ว ดูแลกันให้ดีๆนะครับทุกคน อืมสายนี้ไม่มีมาด้าสักคันครับทุกคน ว่าจะมาขับรถเล่นหาเพื่อนร่วมทางแหละครับทุกคนจะมาหาสมาชิกข้างทาง ว่าระหว่างทางที่เราขับรถมาเราจะเจอมาสด้ากี่คันนะ เดี๋ยวขออนุญาต แวะเติมน้ำมันก่อนนะครับ เออไม่ใช่ดิ แวะกดตังก่อนนะครับทุกคน อืมออกซ้ายดีกว่ารถเยอะ อ๋อนั่นไงนั่นไงครับทุกคนผมเจอแล้วโอ้ยบังรถคันนี้ โอ้โหรถพ่วงบังนะครับ ไม่เห็น ขออนุญาตออกไปก่อนนะครับ รถเยอะ ไปครับ ลุยต่อ อืมเมื่อกี้ก็เจอแล้วนะครับคันหนึ่งแต่ว่า เราถ่ายไม่ทันนะครับ รถพ่วงบังไปก่อนไม่เห็น ทำไมแต่ละวันแต่ละวันนี้รถมันวิ่งเยอะจังครับทุกคน เขาจะพากันไปไหนบ้าง อืม รถเยอะมากครับขับเร็วไม่ได้ สงสัยคนเพิ่งเลิกงานนะครับคิดว่า เพราะที่นี่ก็ใกล้นิคมนะครับ อืม สงสัยวันหยุดเราต้องจะได้ทำการล้างรถแล้วนะครับดูสีหน้าฝากระโปรงรถ ฝุ่นเกาะเต็มเลยครับ โอ้โหอะไรมันเยอะขนาดนั้น สายจอดครับสายจอด จอดนานเกินไป ฝุ่นก็เลยเกาะเต็มนะครับ อันแน่ครับโอ้ยจะว่าอยู่ข้างทางถ่ายไม่ทัน
ครับโอ้ยจะว่าอยู่ข้างทาง ถ่ายไม่ทัน
สวัสดีครับตู้ทึบ ขับขี่ปลอดภัย วิ่งไม่เกินเก้าสิบ อ๋อเก้าสิบพอดีครับเราวิ่งเก้าสิบพอดี ไม่เจอนะครับทุกคนเนี่ยก็ ใกล้จะถึงศูนย์แล้วนะครับผมมารับแฟนผมด้วยนะครับ น่าจะไม่เจอเจอคันเดียวแต่ว่าเรา ถ่ายไม่ทันนะครับโอ้โหเสียใจมากเลย เดี๋ยวรอบหน้าจะมา หาถ่ายใหม่นะครับ เราจะมา รอบหน้าจะมาตามล่าสมาชิก เพื่อนร่วมทางนะครับว่าเราจะเจอสักคันไหม อืมไม่มีเราขออนุญาตชิดซ้ายก่อน สวัสดีชาวโลก ถึงแล้วนะครับนี่ผมมารับแฟนผมแล้วผมก็ทำงานที่ศูนย์อีซูซุนะครับ นี่ แฟนทำงานที่ศูนย์แต่ครับมาด้านะครับ อืมถึงแล้วครับทุกคนไม่เจอครับเดี๋ยวรอบหน้าจะมาถ่ายให้ใหม่นะครับ โอ้นั่นไงครับทุกคนเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วครับนี่ไงออกมาแล้วสวัสดีครับผม
เจอแล้วครับนี่ไงออกมาแล้วสวัสดีครับผม
ขออนุญาตเข้าไปในศูนย์ก่อนนะครับทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม แล้ววันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับพอดีผมมารับแฟนแล้วผมไปทำธุระก่อนนะครับ ครับวันนี้สวัสดีครับ